อยากเล่น
โอเคค่ะ เล่นตีเบ็ดค่ะ ไม่ใช่ตีใบมะม่วง
ทำไมอยากตีไปมั่วๆก็ได้
นี่นะคะ ขาซิ่งประจำซอย
ดูนี่
อ่าฮะ มือเดียวได้ค่ะ มือเดียวได้ โอ้โห ไปแล้วค่ะ พริกนะคะ พริกกะเหรี่ยง นี่นะคะ ลูกก็เหมือนพริกขี้หนู แต่ลูกเขาโตเต็มที่เขาจะหอมกว่า เวลาตำน้ำพริกจะหอมกว่านะ มีรสชาติอร่อยกว่าพริกขี้หนูอีก ปลูกหลายต้นอยู่นะคะ นั่นก็เป็นข่ามะกรูด แล้วทีนี้ไปดูต้น มาดูนี่สวนต้นไม้ของเรานะคะ รวยลายวานโคตรเศรษฐี สวยงามมากเลยค่ะ เจอน้ำฝนชุ่มฉ่ำ สังเกตว่าตัวนี้ออกดอกเมื่อไหร่นะคะ ถูกหวยตลอด ตัวนี้ก็ออกดอกนะคะ จำชื่อไม่ใช่ ไม่ได้ละ ไม่รู้ จำไม่ได้ แต่ออกดอกตลอด อันนี้ ว่านหางช้างนะคะ ต้ม ปวดประจำเดือนต้มกินเลยหาย สักของอย่างอันนี้มาอยู่จนมะขามจะออกดอกแล้วค่ะ เพาะมะขามไว้มะขามจะเป็นหมากแล้ว สองปีละ
สวัสดีค่ะ
อืม
ดูหนูนะคะ
อ้อยค่ะ นี่ผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยน ของโปรดของชอบ อันนี้กำลังเก็บพันไว้จะเอาไปหวานนะคะ ผักเสี้ยนส่งมาจากบ้าน
แม่คะ
ชะอม
เด็ดกินยังไงเหรอ
พริกค่ะ อันนี้พริก พริก พริก
เด็ดกินยังไงเหรอ
เนี่ยพริก ดูสิคะ เจอน้ำฝนย้วยเลยค่ะ แต่ใหญ่นะคะ หอม เราไม่มีสารเร่ง ไม่มียาเร่ง เผ็ดนะคะ ลูกแค่นี้เผ็ดเผ็ดในตลาดไม่เผ็ดเท่าไหร่ อันนี้ก็ดอกไม้ อันนี้จำชื่อไม่ได้สักอย่างค่ะ แต่หอม ออกดอกแล้วหอม นี่ต้นยอค่ะ ห่อ ทำห่อหมกเมื่อไหร่อร่อย อันนี้มะนาวของลุงข้างห้องนะคะ เขาปลูกไว้จะได้กินด้วยกัน นี่มีผักติ้ว ผักติ้วค่ะ อันนี้ฟักทองค่ะ ให้น้องโมปลูก
หนูอยู่ข้างหลังค่ะ
ฟักทอง
หนูอยู่ข้างหลังแม่ค่ะ
อันนี้ จำไม่ได้อีกแล้ว แต่กินได้นะคะ บ้านเรา บ้านเราจะมีรสเปรี้ยว แต่นี่ของคนเหนือค่ะ ส้มเสี้ยวหรืออะไรไม่รู้
สวัสดี
แต่อร่อย
โอ้ยไม่ถ่ายหนูบ้างเลยอ่ะ
อันนี้มะขาม เอาถ่ายก็ได้
หนูกำลัง
อืม
จะดูนี่นะ
ทำไมเอามาเล่นนะคะ มะม่วงย้วยลงมาเลย
โอ้โห
เจอฝนเก็บของเล่นเลยนะ เนี่ยมาเล่นถึงนี่เลย นี่นะคะ อันนี้บวบ ขึ้น ขึ้นกำแพงไปแล้วบวบ
หมายถึงว่า
ยอดใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ยอดใหญ่มาก เนี่ย กำลังเลื้อยไปในกำแพง อันนี้ก็พริกของเราเหมือนกันนะคะ
ไม่ให้ ไม่ให้
พริกพริกพริกกำลังเป็นค่ะ
ไม่ให้
จับลูกแล้ว อันนี้พริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกกะเหรี่ยง อันนี้ต้นใหญ่เหมือนกันนะคะ เนี่ย กำลัง กำลังติดลูก
แม่ทำอะไร
กะเหรี่ยง แม่ถ่าย ถ่ายให้ป้าบอยดู โอเค ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย